ประเทศไทยกำลังเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าเดินทางไปจนถึงค่าเช่าที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ไม่อาจมองข้ามได้เนื่องจากราคาของที่พักในปัจจุบันนั้นดูเหมือนว่าจะขยับสูงขึ้นแทบทุกย่านนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเขาอ้างอิงรายงานของสถาบันทางการเงินซึ่งมีชื่อว่า ดี ดับเบิลยู เอส นะครับ Housing Affordability Review สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเปิดเผยผลการสำรวจตลาดที่อยู่อาศัยในหลายๆเมืองทั่วโลกนะครับทั้งหมด แปดสิบ แห่งพบว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยติดอันดับเมืองซึ่งมีภาระค่าเช่าหนักที่สุดในโลกเมืองหนึ่งโดยระบุว่าคนกรุงเทพต้องใช้รายได้ถึงประมาณร้อยละเจ็ดสิบเก้าไปกับการจ่ายค่าที่พักอาศัยนะครับถึงแม้รายได้ครัวเรือนโดยเฉลี่ยจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ไม่ทันต่อการปรับขึ้นของราคาค่าเช่าที่พักอาศัยอยู่ดีนั่นจึงส่งผลให้รายได้คงเหลือหลังหักค่าเช่าของคนกรุงเทพอยู่ในกลุ่มซึ่งต่ำที่สุดในโลกและนับเป็นอันดับที่สามจากท้ายตารางรองจากเมืองเม็กซิโกซิตี้ในประเทศเม็กซิโกแล้วก็โยฮันเนสเบิร์กในประเทศแอฟริกาใต้ขณะเดียวกันสิงคโปร์เนี่ยแม้ค่าเช่าที่พักอาศัยจะแพงจนติดอันดับโลกก็ตามจนทำให้อัตราส่วนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบสี่แต่ประชากรในสิงคโปร์กลับมีรายได้ที่สูงถึงขั้นเหลือเงินใช้จ่ายหลังหักค่าเฉลี่ยที่เหลือค่าใช้จ่าย แปดพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนต่อคนนะฮะต่างจากชาวกรุงเทพซึ่งต้องแบกรับค่าครองชีพสูงแต่มีรายได้เฉลี่ยขั้นต่ำนั่นเองนะฮะนอกจากนี้ภาพรวมของปี สองพันยี่สิบห้า ภาระค่าเช่าที่พักอาศัยทั่วโลกยังเพิ่มขึ้นเฉลี่ยแต่ร้อยละสามสิบแปดของรายได้ทั้งหมดซึ่งถือว่าเกินกว่าระดับคำว่ายั่งยืนในขณะที่เมืองซึ่งยังคงเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ง่ายที่สุดยกตัวอย่างในสหรัฐอเมริกาก็คือเมืองซอลต์เลกนะฮะอยู่ในมลรัฐยูทาห์นะครับซึ่งหนาวมากนะฮะแต่ว่าภูมิอากาศค่อนข้างดีซอลต์เลกนะฮะแต่ว่าค่อนข้างเงียบก็มีสัดส่วนค่าเช่าต่อรายได้เพียงร้อยละยี่สิบและรายได้คงเหลือสูงกว่า หกพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนนะฮะแต่ซอลต์เลกไม่ไม่สนุกเท่ากรุงเทพนะฮะ จากทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยสามารถชี้ชัดได้ว่าบ้านแพงแต่ค่าแรงไม่สูงขึ้นตามเนี่ยกำลังเป็นปัญหาใหญ่ของกรุงเทพมหานครไม่ใช่เพียงแค่เป็นเรื่องของประชาชนที่ต้องสู้งานแข่งกับค่าครองชีพซึ่งสูงขึ้นเพียงอย่างเดียวหากแต่ยังสะท้อนถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเอาจริงๆมันเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำมากกว่าเรื่องค่าครองชีพเพราะว่าในเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ยนะฮะมันก็มีย่านซึ่งถือว่ามีผู้คนร่ำรวยรวมทั้งผู้คนซึ่งไม่ได้เป็นพลเมืองชาวไทยเข้ามาซื้อที่พักอาศัยซึ่งมีราคาสูงเอาง่ายๆคือว่าโดยหลักการสถิติแล้วว่าเวลามีการทำค่าเฉลี่ยว่าที่พักอาศัยและค่าเช่าแล้วก็ค่าซื้อของบ้านและคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยมันจะถูก skewed ถูก skew คือมันจะถูกถ่วงน้ำหนักโดยที่อยู่อาศัยซึ่งราคาสูงไปเลย ซึ่งอันนี้เป็นเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองหลักของโลก ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักลงทุนมหาศาล โดยสถานะของกรุงเทพมหานครเป็นรองไม่กี่เมืองใหญ่ ๆ ในโลก ในความที่เป็นแหล่งดึงดูด คนซึ่งต้องการเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็เข้ามาซื้อที่พักอาศัยเพื่อมีการลงทุนทิ้งไว้นะเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆก็คือว่ากรุงเทพเนี่ยค่าครองชีพไม่ได้สูงเท่าลอนดอนหรือนิวยอร์กแต่ว่าอย่างไรก็ดีถ้าพูดถึงแหล่งเข้ามาลงทุนในการซื้อที่พักอาศัยสำหรับอภิมหาเศรษฐีเนี่ยกรุงเทพเป็นหนึ่งในแหล่งสำคัญ ที่ดึงดูดเม็ดเงินมหาศาลทางด้านนี้ แล้วนั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่คุณเห็นการเจริญเติบโตทางด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในไทยนะฮะสำหรับทั้งคนซึ่งแบกเงิน ซึ่งไม่ได้เป็นเงินสีเทาเข้ามานะเขาก็เข้ามาลงทุนในไทย ซื้อบ้านซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเวลาคุณทำค่าเฉลี่ยของราคาขายแล้วก็ราคาเช่าเนี่ยของที่พักอาศัยทั้งหมดพอมีการทำค่าเฉลี่ยออกมามันก็เลยสูง จริงๆไม่มีอะไรมาก มันไม่ได้เป็นปรากฏการณ์อะไรพิเศษ แล้วในขณะเดียวกันบังเอิญโดยรวมประเทศโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยรายได้ต่อหัวประชากรยังต่ำรวมทั้งในกรุงเทพมหานครด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเอาสัดส่วนของรายได้นั้นมาเทียบกับค่าเช่าเนี่ยนะฮะมันก็เลยเป็นสัดส่วนซึ่งสูงมาก ก็เพราะว่าความเหลื่อมล้ำแหละ แล้วก็บังเอิญเรามีตลาดอสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพซึ่งค่อนข้างเติบโต แล้วก็ไม่ใช่ตลาดเพื่อเอาไว้รองรับคนไทย เอาง่ายๆคือถ้าเราเป็นประเทศปิด แล้วอสังหาในกรุงเทพเนี่ยมีไว้รองรับเฉพาะพลเมืองชาวไทย ซึ่งมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่กี่บาทกี่ดอลลาร์ต่อเดือนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นไอ้ราคาค่าเช่า แล้วก็ราคาค่าอสังหาเนี่ยมันจะไม่สูงเท่าที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นผมมองจากอีกมุมหนึ่งผมไม่ได้มองว่าตัวเลขนี้มันมีปัญหา คือมันตัวเลขนี้มันเป็นเรื่องปกติสำหรับถ้าคุณมานั่งดูเฉพาะในเมืองกรุงเทพมหานคร เอาง่ายๆคือกรุงเทพมหานครมีตลาดอสังหาเพื่อออกแบบมาดึงดูดพลเมืองนะฮะไม่ว่าจะเป็นมาเฟีย ไม่ว่าจะเป็นทุน scam ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจดีๆ ปกติ ตลาดอสังหาในกรุงเทพเนี่ยมันมีไว้ดึงคนซึ่งมีกำลังซื้อ ไม่ใช่มีไว้เพื่อดึงคนซึ่งไม่มีกำลังซื้ออันนี้ในขณะเดียวกันบังเอิญคนซึ่งไม่มีกำลังซื้อ ซึ่งย้ายถิ่นฐานมาอยู่อาศัยในกรุงเทพมหานครเพื่อหางานทำจากต่างจังหวัดเนี่ยก็เข้ามากระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพมหานครด้วย เอาจริงแล้วแนวทางในการเยียวยาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ถ้าจะมองว่าเป็นปัญหาก็คือการกระจายความเจริญไปสู่ต่างจังหวัด จนทำให้พลเมือง สามารถหางานทำในต่างจังหวัดได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็จะได้ไม่มากระจุกตัวอยู่ในเมือง แนวทางไม่ใช่เป็นการลดราคาบ้านหรือลดราคาที่เช่าที่พักอาศัยในกรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพมันบูมในตลาดอสังหา และมันดึงคนซึ่งมีรายได้สูงกว่าโดยเฉลี่ยที่คนไทยมีรายได้นะฮะเอาง่ายๆคือว่าผมพยายามมองกรุงเทพว่ามันเป็นฮ่องกงมันเป็นลอนดอนมันเป็นนิวยอร์กอะไรเงี้ยไม่ใช่ Salt Lake ส่วนถ้าคุณไปดูสิงคโปร์แน่นอนสิงคโปร์ จี ดี พี per capita มันสูงมาก เทียบกับเมืองไทยไม่ได้ คือผมคิดว่ามันไม่สามารถมองได้ว่ากรุงเทพเป็นปัญหา เพราะว่าปรากฏการณ์ของกรุงเทพเป็นปรากฏการณ์ของเมืองใหญ่ ซึ่งมีไว้รองรับกำลังซื้อของคนทั่วโลก ไม่ใช่กำลังซื้อของคนไทย อย่างไรก็ดีสำหรับคนไทยเอง ซึ่งใฝ่ฝันซึ่งจะมีที่พักอาศัยของตนเองในกรุงเทพมหานครก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าคอนโด หรือแม้กระทั่งการซื้อผ่อนคอนโดและบ้านทั้งหมด จะหมดวันอีกละยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย รู้จักแวมไพร์ดูดเวลา พฤติกรรมเสียเวลาเล็กๆน้อยๆอ๋อคนซึ่งชอบผลัดวันประกันพรุ่งแล้วก็ขี้เกียจแล้วก็ไม่ยอมทำอะไร มันต้องมีบทวิเคราะห์เรื่องแวมไพร์ผีดิบดูดเวลาด้วยฮะมันสำคัญขนาดนั้นเชียวเหรอเอาล่ะผมโดดจากเรื่องนี้ไปสู่เรื่องของเกาหลีนิดนึงเพราะว่าเรื่องของเกาหลีมีประเด็นซึ่งน่าสนใจเกี่ยวกับว่าทรัมป์เนี่ยไปกดดันให้เกาหลีนั้นมาลงทุน สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์นะโดยที่ยังไม่ได้ขอโทษเลยที่ไปบุกจู่โจมโรงงานของฮุนไดในสหรัฐนะฮะแล้วก็มีพลเมืองชาวเกาหลีใต้หลายคนนั้นถูกกักกุมตัวไว้นะฮะชาวเกาหลีใต้ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ปฏิกิริยารอบนี้ในการต้อนรับทรัมป์ไม่ค่อยดีทรัมป์กำลังพบกับสีจิ้นผิงนะครับในการประชุมที่เอเปกนะครับแล้วนายกไทยก็ไปด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นอีเวนต์ใหญ่เหมือนกัน นายกไปเอเปกเอเปกซึ่งปกติเป็นการประชุมซึ่งไม่สำคัญนะฮะคือไม่ได้มีสาระอะไรเอเปกแต่ละครั้งอะแต่ว่าในรอบนี้มันมันมีเพราะว่ามันมีเรื่องที่ทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะทำดีลทางด้านการลดภาษีกับจีนหลังจากที่ทรัมป์ก่อนหน้านี้ขู่ว่าจะขึ้นภาษีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจีนเขาก็ขึ้นกลับมาด้วยมาตรการควบคุม Rare Earth นะนายกอนุทินออกเดินทางนะครับร่วมประชุมด้วยนะครับที่เมืองคองจูเกาหลีใต้เตรียมขึ้นเวที speech พบปะผู้นำ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจนะครับผลักดันความร่วมมือแล้วมันมีเรื่องกัมพูชามันมีเรื่องสแกมเมอร์เพราะฉะนั้นงานนี้เป็นปีหนึ่งซึ่งเอเปกมีความสำคัญนะครับมันมีความสำคัญเพราะทรัมป์เนี่ยแหละแล้วมันมีความสำคัญเพราะสิ่งที่กัมพูชาได้ทำไปที่ทำให้หลายประเทศไม่พอใจแล้วก็มองว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในการประสานงานในการปราบ scam center นะครับไทยเคยเป็นเจ้าภาพในการประชุมเอเปกมาแล้วหลายครั้งแล้วเราก็เคยผลักดันเป้าหมายซึ่งเป็น Bangkok Goals ในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเราเราจัดทีก็ยิ่งใหญ่ในรอบนี้ประเทศที่จัดที่คือเกาหลีใต้นะครับเพราะฉะนั้นทรัมป์มาในรอบนี้เขาก็แวะที่กัวลาลัมเปอร์ที่โตเกียวแล้วก็ที่โซลนะฮะเป็นภารกิจใหญ่มี session ที่สองนะฮะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวันเสาร์นี้หัวข้อ Preparing a Future Ready Asia Pacific ที่ไทยจะเสนอแนวทางเตรียมภูมิภาคให้พร้อมต่ออนาคตผ่านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ นวัตกรรมและการสร้างการเติบโตที่ครอบคลุมและยั่งยืนผมเทียบเอเปกรอบนี้คล้ายๆกับตอนที่บุชมาไทยเพราะบุชรอบที่คุณทักษิณเป็นนายกและบุชมาไทยรอบนั้นบุชมอบสถานะ Major Non-NATO Ally ให้กับไทยแล้วก็บังเอิญรอบนี้ไทยมีบทบาทในการที่จะเป็นเจ้าภาพในการปราบสแกมเอาง่ายๆคือปราบสแกมในกัมพูชานี่แหละเพราะฉะนั้นเราเดินหน้าผลักดันเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเรายกระดับความสำคัญของเราขึ้นมาเลยเพราะว่าภัยคุกคามสแกมเมอร์เนี่ยมันคุกคามทุกประเทศซึ่งเป็นสมาชิกเอเปกทั้งนั้นรวมทั้งสหรัฐอเมริกาด้วยการประชุมผู้นำเอเปกในปีนี้ที่เกาหลีเป็นเจ้าภาพนั้นมีแนวคิดเรื่อง Connect Innovate แล้วก็ Prosper นะครับตกลงทรัมป์จะไม่พบกับคิมจองอึนนะฮะเพราะว่า too busy นะครับภารกิจแน่นเกินไปไม่มีการแทรกวาระนั้นขึ้นมานะครับไม่มี